สวัสดีครับวันนี้คุณหมอนำเสนอประโยชน์ของภาพเอ็กซเรย์3มิตินะครับ อันนี้เป็นเอ็กซเรย์กระดูกข้อเท้าของคนไข้นะครับ ผู้ป่วยหญิงอายุ 64 ปีนะครับจะเห็นว่ารอยหักที่เห็นชัดเจนที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้มีรอยคล้ายเป็นรอยหักอยู่นะครับเพื่อให้ผลการรักษาที่ดีที่สุดนะครับเรา แนะนำให้คนไข้เนี่ยทำการตรวจด้วยภาพเอ็กซเรย์3มิติซึ่งจะได้ภาพที่มองเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับว่ามีกระดูกหักทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะกี่ตำแหน่งนะครับอย่างเช่นตรงนี้คือรอยหัก1ตำแหน่งตรงนี้ก็อีก1ตำแหน่งจะเห็นว่ามีการหักหลายหลายตำแหน่งมีกระดูกหักหลายชิ้นนะครับ เอ็กซเรย์3มิติสามารถหมุนนะครับดู360องศาของกระดูกได้นะครับอันนี้คือด้านหลังจะเห็นว่ามีรอยหักทางด้านหลังด้วยแล้วก็ด้านบนก็มีหักมีร้าวขึ้นไปข้างบนนะครับภาพเอ็กซเรย์3มิติสามารถช่วยในการวางแผนการผ่าตัดได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่กระดูกแตกละเอียดหลายชิ้นหรือหักเข้าข้อประกอบกับ2มิติบวกกับ3มิติจะช่วยในการวางแผนการผ่าตัดที่ดีได้ผู้ป่วยรายนี้ก็ได้รับการผ่าตัด ให้ครบถ้วนตามตำแหน่งกระดูกที่หักด้วยการใส่แผ่นเหล็กและสกรู3ชิ้นนะครับซึ่งผลการรักษาดีมากนะครับคนไข้มีความพึงพอใจแล้วก็ใช้งานเท้าได้ดีนะครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล